สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะจะค่ะใจก็ใส่ชุดอวกา
โอ้โห
ศ
อยากจะเป็นนักบินอวกาศเหรอคะน้องถูกใจ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โห งั้นดีเลย เดี๋ยววันนี้คุณแม่เนี่ยจะพาถูกใจเนี่ยไปท่องอวกาศกันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะนี่นะด้วยนี่ค่ะ
เย้
การ์ดสะสมจาก Hiq UHT นะคะ การ์ดนี้พิเศษเลยนะคะ ก็คือสามารถใช้แอปพลิเคชันในการสแกนเป็นภาพสามมิติขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะถูกใจ
พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ
ดีเลยค่ะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ นี่มีแอปพลิเคชันใหม่นะคะ จาก Hiq UHT นะคะ นี่ ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ กดปุ่ม Start ค่ะถูกใจ ปุ๊บ นี่ Sun นะนี่ดูขึ้นมาแล้ว
ดวงอาทิตย์ น้องๆสะกดตามพี่โดโด้นะครับ
พี่โดโด
อืม
S
S
U
U
N
N
Sun
Sun
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
น้องๆ คนไหนอยากเป็นนักบินอวกาศ
นู่
ยกมือขึ้นฟ้า แล้วร้องเฮสามครั้งเอาเริ่ม
เอาไหน
เฮ้เฮ้เฮ
เฮ้เฮ้เฮ้
เย้ นะคะอ้าวนี่บินนักบินอวกาศก็ต้องมีจรวดเพื่อที่จะขึ้นไปสำรวจอวกาศใช่ไหมลูก สำรวจอวกาศกันด้วยจรวดนี
ยานอวกาศ
่
ยานอวกาศเป็นพาหนะคู่ใจของนักบินอวกาศ
ยานอวกาศ
ที่ใช้พุ่งสู่อวกาศอันแสนไกล
ใครถือให้
เพื่อค้นพบดวงดาวใหม่ๆ
ใครถือให้
ถ้าอยากขับยานอวกาศ ก็เริ่มจากดื่ม Hi-Q UHT แล้วมากระโดดตบมือสิบครั้งกันเลย
อ้าวตบมือสิบครั้ง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เย้ ถูกใจที่ดูดูมาเนี่ยหนูชอบการ์ดใบไหนมากที่สุดลูก ไหนดูสิ
ชอบการ
ชอบการ์ดอันไหนคะ
เจ๊ชอบการเนี้ยค่ะ
การ์ดอันไหนลูก หยิบมาเลยค่ะ โอ้ นี่ใช่ไหมคะ ทำไมหนูถึงชอบดาวเสาร์ล่ะลูก
มันสวยค่ะ
มันสวยใช่ไหมคะ แต่ว่านอกเหนือจากนี้แม่ยังมีการ์ดพิเศษด้วยนะลูก หนูรู้จักอุกกาบาตไหมลูก
ดาวขนาดเล็กที่มีอยู่มากในอวกาศ เป็นดาวที่เต็มไปด้วยหินและ
นี่
ดำอ่ะ
โลหะ
นี่เอเลี่ยนเนี่ยนะลูกเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยน เป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก
มนุษย์ต่างดาวนะ
และยังไม่เคยมีใครค้นพบ
นอกเหนือจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสะสมนี่การ์ดต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำมาติด
ติสนิเกอร์ สนิเกอร์
อันนี้ได้เพราะว่าเนื่องจากการ์ดอันนี้นะคะ มันก็เป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะ มาติดใน แผ่นพับสะสมนะคะ สะสมให้ครบ สิบหก แบบ ก่อนติดสติกเกอร์นี่เรามาทบทวนความรู้ที่เราดูกันเมื่อกี้นี่ S
S
U
U
N
N
Sun
Sun
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
อ่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวฤกษ์นะคะ เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลด้วยนะ ด้วยว้าว Sun ดวงอาทิตย์นะ นี่ Moon ดวงจันทร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์บริวารดวงเดียวของโลก แล้วก็มีความสำคัญมากต่อโลกนะคะ
อี
ดาวหางนี่นี่นี่ดาวหางเขาบอกว่าถูกเรียกว่าเป็นก้อนน้ำแข็งสกปรกประกอบด้วยน้ำแข็งโอ้โหนี่มันมีน้ำแข็งด้วยนะเมื่อติดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนี่สะสมครบสิบหกแบบแล้วก็ติดให้ครบเลยนะคะนี่ให้สะสมครบสิบหกแบบเลยแล้วก็สามารถที่จะนำไปแลกรับ อันนี้เขาเรียกว่าหนังสือเป็นหนังสือ Encyclopedia นะคะให้ความรู้ได้
คุณแม่ค่ะ ก็จะเป็นลูกสีฟ้าเลย
ว้าวนี่
สลับ
อ้าวสลับสีกันอุ้ยดีจริงๆเลยอ่ะโอเค
สลับ ไปเองอ่ะ
ว้าวไหนดูดูอันนี้สิ
นี่ค่ะที่เรา ที่เราเปิดมันนี้เลย
อ๋อข้างในนี่มีตัวการ์ตูนให้ด้วยนะคะ
มีเสื้อด้วย
เปลี่ยนชุดเป็นชุดนักบินอวกาศได้เลยนะจ๊ะนี่แกะออกมาได้เลยค่ะไปหน้าต่อไปค่ะว้า
ว้า ว
วนี่
เปิดสิคะ
เป็น pop-up ขึ้นมาเลยนี่มีระบบ สุริยะน่าสนุกด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะแบบนี้เลยเป็นนี่เป็นหนังสือ
มีพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ใช่ลูกอันนี้อะไรคะ ยานอวกาศว้าว
ว้า ว
ไหนดูซิ เอาพุ่งไปวู้
คุณแม่ค่ะดูสิคะถ้าเราใส่หมวกตรงนี้เหงื่อมันก็จะแตกมีลูกให้ด้วย
อ๋อก็ถ้าเกิดว่าเราบินไปอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะร้อนไงลูกเขาจะเหงื่อออกอย่างนี้เลยนะคะ
แต่ก็เหงื่อออก
จ้า ว้าว
ว้าว
วูบโอ้โห สีส้มเลยเนี่ย นี่
ส้มเลยค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ด้วยนี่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 ว้าวนี่ขั้วโลกเหนือ อยู่บนสุดของซีกโลกเหนือ ว้าวนี่เราอยู่
สนามเตะบอล
ทวีปไหนกันนะเราอยู่ทวีปไหนลูกไหนประเทศไทยรู้ไหม นี่ตรงนี้นี่นี่ประเทศไทยนี่ประเทศของเรานี่
ที่เราอยู่ตรงนี้
ใช่เนี่ยคือแผนที่โลก นะ
แผนที่เราไปเดินเล่นได้
ใช่นี่อเมริกอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ลูก
คุณแม่คะ
ค่ะ
น้องถูกใจอยากไปเที่ยวเนี่ย
โอ้โหอเมริกาเหนือเลยเหรอลูกโอเค ถูกใจเรียนเก่งๆนะลูกนะแล้วหนูก็พาแม่ไป <laughs> อ่ะต่อไป ไหน อันนี้อะไรเนี่ยดวงจันทร์นะดวงจันทร์ดาวบริวารของโลกนะคะดวงจันทร์ดาวบริวารไหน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 ดูดวงจันทร์สิ ดวงจันทร์อ๋อ นี่กลางคืนอ่า นี่พระจันทร์เต็มดวง ว้าวดีจริงๆเลยค่ะเนี่ยสามารถเป็นชุดคู่มือการเรียนการสอนให้กับเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอวกาศนะคะเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์ได้ด้วยนะคะเพราะว่านอกโลกของเราก็มีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้อีกเยอะแยะนะคะเพราะการพัฒนาสู่จุดมุ่งหมายให้ประสบความสำเร็จได้ความรู้รอบด้านเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับลูกน้อยของเรา เราสามารถที่จะเล่นไปกับลูกน้อยได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Dream Discovery นะคะของ Hiq นะคะ สามารถดาวน์โหลดแผ่นสะสม Space Map แบบครูนกเล็กได้นะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมลุ้นไปเที่ยวอเมริกากับ NASA นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรีมดิสคัฟเวอรี่ ดอท ไฮคิวคิดส์คลับ ดอท คอม สะสมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะคะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดงดูชุมใจแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืม
ไปเที่ยวนาซากันนะเด็กๆ